สวัสดีครับผมโหนกรุงเก่าคลิปนี้ขอนำเสนอคําพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดปี2567สำหรับปีนี้มีดาวใหญ่ที่ย้ายราศีหนึ่งดวงคือดาวพฤหัสซึ่งย้ายจากภพอริเข้าสู่ภพปัตตนีดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการเงินย้ายราศีเข้าภพปัตตนีอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยู ที่มีตำแหน่งดาวเป็นกิตตศัตะเกณฑ์เล็งลักขณาส่งผลดีด้านการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดทั้งปีก็อยู่ในทิศทางที่จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตาสำหรับช่วงต้นปีช่วงกลางปีและช่วงปลายปีด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่งผลในสภาวะด้านตัวตนและจิตใจมีความสุขสดใสเบิกบานเป็นอย่างมากสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดปี2567นี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายให้แก่เจ้าชะตาอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพฤหัส โคจรสถิตพบอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคระยะต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนดาวพฤห,หัสด,ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตพบอริเป็นกเกษตรแรกเรือนกับดาวอังคารเจ้าเรือนอริระยะต้นปีนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่งหาเงินได้อย่างคล่องแคล่วและมักมองหาลู่ทางการหาเงินได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการหาเงินเป็นอย่างดีและนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการหาเงินระยะนิธุรกิจด้านการหมุนเงิน เป็นการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะการเป็นนายทุนด้านการเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยจะดีอย่างมากๆอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากมรดกพินัยกรรม ทั้งนี้พระดาวพฤหัสด,ดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนลัคนาส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสรุปด้านการเงินช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับระยะกลางปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพฤหัสด,ดาวแห่งการเงินย้ายราศีจากราศีเมษยกเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนพันธุเล็งลักขนาระยะกลางปีถ้าได้ลงทุนทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามการหารายได้ด้านการเงินจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงระยะนี้เจ้าชะตาจะมีเครดิตด,ด้านการเงินดี จะกู้ยืมเงินใครมาลงทุนธุรกิจใดๆก็ได้มาอย่างสบายๆไม่มีอุปสรรคและปัญหาอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านการเงินระยะนี้ก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรทําให้ด้านธุรกิจเงินคล่องตัวและมีรายได้เงินเพิ่มขึ้นอีกเป็นอย่างมากอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดว่าจะได้มาก่อน เช่นนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินและจะมีรายได้ด้านการเงินแบบฟลุกกที่มาจากช่องทางการหาเงินใหม่ๆรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานระยะนี้จะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดระยะวันที่15มิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม จะมีโชคด้านการเงินที่มาในรูปแบบของด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยา,านะพาหนะระยะนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมากควรระมัดระวังและควบคุมด้านการเงินให้ดีการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงินควรพิจารณาอย่างรอบคอบจะสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินอย่างมั่นคงถาวรสภาวะด้านการเงินระยะนี้ ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนสิ้นเดือนสิงหาคมสรุปด้านการเงินช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมช่วงปลายปีนี้ด้านการเงินจะดีขึ้นมากกว่าเดิมชื่อเสียงและอำนาจบาร,รมีด้านการเงินจะมีเป็นอย่างมาก เป็นที่นิยมนับถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไปด้านการเงินจะมั่นคงถาวรและมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยครั้งช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการเงินส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งธุรกิจด,ด้านการหมุนเงิน จะดำเนินไปอย่างราบรื่นช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมากอาจทำให้สับสนวุ่นวายอยู่บ้างแต่ถ้าระมัดระวังและควบคุมให้ดีก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากด้านการเงินระยะนี้้ชาชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่งและมีโชคช่วยด้านการหาเงินอยู่เสมอๆจะมีเงินเข้ามาหลายรูปแบบ ท่านยังมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านการเงินของชาวลักนณาราศีพิจิกช่วงปลายปีตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวอาทิตย์โค,คจรสถิตพบกระดุมพระพบแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารระยะต้นปีช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนช่วงนี้ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินการหมุนเงินจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จะมีธุรกิจด,ด้านการงานหลายรูปแบบเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดตชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งด้านการงานและมองหาลู่ทางและช่องทางด้านการงานได้เป็นอย่างดีช่วงต้นปีนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองระยะนี้ด้านการค้าขายและอาชีพการงานด้านต่างๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง ระยะกลางเดือนมกราถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจราจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงานส่งผลให้ได้รับความนิยมเชื่อถือยอมรับในฝีมือด้านการงานทำให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนตลอดกลางเดือนเมษายนช่วงนี้ด้านธุรกิจการงาน ถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องหรือเครือญาติจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยา,านพาหนะในรูปแบบของการซื้อมาขายไปตั้งแต่วันที่14มีนาคมไปจนถึงวันที่13เมษายนระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมชมช,มชอบของผู้คนทั่วไปหลังวันที่13เมษายนไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายานระยะนีด้านการงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ก็จะส่งผลประโยชน์ให้สูงอย่างคุ้มค่าในภายหลัง สภาวะด้านการงานช่วงกลางเดือนเมษายนถึงสิ้นเดือนเมษายนยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องสรุปด้านการงานของชาวรัคนาราศีพิจิตตช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานยังคงส่งผลดีให้เจ้าชะตาอย่างต่อนเนื่องจากปลายเดือนเมษายนหลังวันที่14พฤษภาคมไปจนถึงวันที่15มิถุนายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบปัต,ตนิช่วงนี้ด้านการงานจะได้ร่วมลงทุนหรือร่วมมือกันทำมาหากินกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งระยะนี้มักจะมีโชคลาภด้านการงานอยู่เสมอๆมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้งระยะนี้ด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดระยะวันที่1บมามิถุนายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุทธเจ้าเรือนมอรณะตำแหน่งดาวเกษตรและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวสุขเจ้าเรือนวินาศช่วงนี้ดาวสุขเจ้าเรือนวินาศไม่อาจส่งผลร้ายด้านการเป็นเจ้าเรือนวินาศได้พระโคจรสถิตพบมรณะส่งผลดีทำให้เจ้าชะตารอดพ้นจากความวินาศและภัยพิบัติทั้งปวง ระยะนี้ด้านการงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากโชคลาภในธุรกิจด้านการงานมักมีอยู่อย่างเสมอเสมอช่วงหลังวันที่16กกรกฎาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองทั้งกิจการในประเทศและต่างประเทศการไปทำงานยังต่างประเทศจะส่งผลดีเป็นอย่างสูง ด้านอาชีพการค้าขายและอาชีพการงานต่างๆจะพัฒนาก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงกลางปีระยะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนสิ้นเดือนธันวาคมระยะต้นเดือนกันยายน ธุรกิจด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อนเนื่องมาจากเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายนระยะวันที่17กันยายนไปจนตลอดท้นเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์ดาว,ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบลาภะพบวินาศพบตนันุและพบกระดุมพระช่วงที่โคจรสถิตพบลาภะช่วงนี้มักมีโชคลาภด้านธุรกิจการงาน ผู้ที่คิดลงทุนทำการค้าขายหรือลงทุนในธุรกิจด,ด้านการงานต่างๆช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวังหลังวันที่17ตุลาคมไปจนถึงวันที่16พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดช่วงนี้ด้านการงานอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำลง ความเสียหายด้านการงานและอุปสรรคปัญหายุ่งยากมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอเพราะดาวแห่งการงานโคโจรสถ,ถิตพบวินาศและมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดการแก้เคล็ดด้านการงานช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี หลังวันที่16พฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมด้านการงานระยะนี้จะดีขึ้นเป็นอย่างมากเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งด้านการงานจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่หลายรูปแบบและจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งยังจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักระยะนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่ออยู่บ้างเพราะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้น แต่ก็จะได้รับรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงในภายหลังระยะวันที่16ธันวาคมดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบกระดุมพระพบแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคช่วงนี้ด้านการงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมากและมักมีโชคด้านการงานอยู่เสมอเสมอธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงิน การเป็นนายทุนด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวศุก ระยะวันที่หนึ่งมกราคมต้นเดือนโคจรสถิตพบตนุกุมลักคนาระยะต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับคนโสดถ้าได้พบรักและแต่งงานจะมีทรัพย์สินเงินทองและฐานะอาชีพการงานมั่นคงถาวรแต่ด้านร้ายก็พอมีอยู่บ้าง คิดจะรักใครชอบใครพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะผู้ที่จะมาผัวพันในชีวิตรักกับเจ้าชะตามักหวังเงินทองและผลประโยชน์จากเจ้าชะตาแทบทั้งสิ้นสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วถ้าได้ทำงานทำมาหากินร่วมกันจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีชีวิตรักรละครอบครัวดำเนินไปอย่างราบรื่น วันที่ 2, สองเมษายนไปจนตลอดทิ้นเดือนเมษายนดาวสุขดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตพบอุตตะช่วงนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีด้านความรักครับแต่ถ้าคิดจะมีความรักถ้าได้พบรักจะได้พบกับผู้ที่อ่อนไหวกว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกน้องหรือคนที่อยู่ในอุปการะสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ชีวิตรักและครอบครัวก,ก็ดำเนินไปได้ด้วยดีพระยานี้ผู้ที่ยังไม่มีบุตรธิดาจะได้บุตรธิดาในช่วงนี้ครับสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวราศาีพิจิกช่วงต้นปีตั้งแต่เดือนมกร,ราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่21พฤษภาคมสำหรับด้านคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับส่วนผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมั่นคงถาวรและมักมีโชคด้านความรักอยู่เสมอๆหลังวันที่21พฤษภาคมถึงวันที่14มิถุนายนดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตพบบัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวกเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอัทิต์ดาวพฤหัสและดาวพุธรานี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองถ้าคิดหาใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิตจะได้พบรักแท้คู่บุพเพสนิวาสถ้าเป็นคนถินฐานเดียวกันจะดีอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานแล้ว ชีวิตรักจะมีฐานะมั่นคงทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักครอบครัวจะดีอย่างมากๆจะมีความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดาๆมากวนใจหลังวันที่14มิถุนายนจนถึงวันที่9กากรกฎาคมระยะนี้คนโสดคิดจะมีความรัก จะได้พบคนที่มีฐานะดีเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วชีวิตรักจะมั่นคงถาวรเจริญรุ่รงเรืองทั้งฐานะความเป็นอยู่และตาแหน่งหน้าที่การงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านคู่ครองคนรักก็ยังดำเนินชีวิตรักอย่างมั่นคงถาวรและสดใสหวานชื่นอยู่อย่างต่อเนื่อง วันที่19กรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคมดาวสุขดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตพบสุภะสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถ้าคิดจะมีรักจะได้พบกับคนที่มีฐานะเป็นคนใหญ่คนโตทั้งด้านการเงินและอาชีพการงานเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติ จะได้พบเจอในต่างถิ่นแดนไกลหรือในต่างประเทศแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นสามารถตั้งตัวได้และอุดมด้วยโภคทรัพย์สำหรับชาวรัศนาราศีพิจิกที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้ด้านคู่ครองความรักจะสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมากและจะมีโอกาสได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ สรุปตลอดช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสำหรับคนโสดจะโชคดีได้พบรักในช่วงนี้ครับถ้าได้แต่งงานการแต่งงานจะมีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ อาเรียกได้ว่าหนูตกถังเข้าสารหรือราชากับยาจบก,ก็เป็นไปได้ครับเพราะคนที่จะได้พบมีฐานะแตกต่างกันมากสำหรับช่วงที่ดาวแห่งความรักโคจรสนิทพบตนุและพบกระดุมพระด้านคู่ครองความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วจะอยู่ในสภาวะที่ดีสำหรับผู้ที่เคยมีข้อขัดแย้งบาดหมางกันมาครั้งก่อน จะคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับสรุปด้านผู้ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดปลายปีนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพุธช่วงต้นปีระยะมกราคมไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนระยะนี้จะมีกระแสงเงินเข้ามาหลายรูปแบบ การลงทุนหรือการไปทำงานต่างประเทศจะมีโชคและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีหลังวันที่9ประจนถึงวันที่29มกราคมช่วงนี้ดาวพุธด,ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบกระดุมพระพบแห่งการเงินระยะนี้จะมีโชคลาภด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดการลงทุนในธุรกิจด้านการเงินมักมีโชคอยู่เสมอเสมอ และประสบผลสำเร็จด้านการลงทุนดังหวังนับว่าเดือนมกราคมนี้ด้านโชคลาภดีอย่างมากๆครับหลังวันที่29มกราคมไปจนถึงวันที่3มีนาคมช่วงนี้จะมีการครบหาสมาคมติดต่อเจราจาสื่อสารประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงานส่งผลให้มีโชคลาภด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด มิสหายพี่น้องจะนําโชคมาให้หรือมีส่วนร่วมทำให้เกิดโชคลาภอีกทั้งหลังวันที่14กุมภาพันธ์ถึงวันที่สามีนาคมระยะนี้จะมีโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะญาติพ่อแม่พี่น้องและมิสหายคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามจะนําโชคลาภมาให้ที่มาของโชคลาภส่วนใหญ่ มัเกิดจากความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้นหลังวันที่สามมีนาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนดาวพุธด,ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบปุตตะช่วงนี้จะมีโชคลาภด้านทรัพย์สินเงินทองเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้ที่อ่อนวัยอ่อนอาวุโสกว่าจะนำโชคลาภมาให้ และจะมีโชคจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆและประสบผลสํำเร็จเป็นที่นิยมทำให้เกิดโชคลาภอยู่เสมอๆข้อคูรระวังด้านโชคลาภช่วงนี้โชคลาภที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดีทั้งโชคลาภด้านการเงินและการงานอาจมีผู้ไม่หวังดีสวมรอยถุกถชวยผลประโยชน์ด้านโชคลาภทั้งนี้พระดาวพุทธดาวเห็นโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประ,ะเศษตร ดังนั้นพึงระวังไว้บ้างก็ดีครับสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศรีพิจิกช่วงต้นปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมระยะช่วงต้นเดือนด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อนเนื่องมาจากเดือนเมษายนหลังวันที่เพฤษภาคมถึงวันที่25พฤษภาคม ระยะนี้จะมีโชคลาภที่เกิดจากศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆและจะมีโชคลาภที่มาจากด้านคู่ครองความรักค้นส่วนและเพศตรงข้ามนำมาให้ระยะนี้ก็เป็นอีกระยะหนึ่งครับที่โชคลาภมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภใหญ่ก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งช่วงวันที่25พฤษภาคมถึงวันที่27มิถุนายน ดาวเห็นโชคลาภโคจรสถิตพบปัตตนิและพบมรณะช่วงนี้คู่ครองคนรักคุนส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้อยู่เสมอเสมอช่วงนี้โชคลาภด้านการงานมักจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดอีกทั้งยังจะมีโชคลาภใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรมและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หลังวันที่9การกฎาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมดาวพุธด,ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบสุภะระยะนี้จะมีโชคลาภด้านอสังหาริม,มทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภทีมม้าจากต่างถิ่นแดนไกลอยู่ไม่ขาดโชคลาภใหญ่มักเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านโชคลาภช่วงกลางปีของชาวรัศนาราสีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะที่จะมีโชคลาภด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคใหญ่อาจจะต้องมีการรอคอยและใช้ความพยายามอยู่บ้างแต่ก็จะได้มาดังหวังช่วงวันที่19กันยายนถึงวันที่หตุลา ดาวพุธด,ดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบลาภะช่วงนี้โชคลาภใหญ่จะเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดระยะตั้งแต่วันที่6ตุลาคมถึงวันที่24ตุลาคมดาวพุธโคจรสถิตพบวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาพิมุกระยะนี้จะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ ช่วงนี้คู่ครองคกลร,รักบุตรบริวารหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาบใหญ่มาให้สำหรับด้านดาวพุธดาวแห่งโชคลาบที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภและเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตพบวินาศทำให้พบวินาศไม่อาจให้โทษด,ด้านร้ายได้อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวสุขเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวกเกษตร จึงต่งผลดีทำให้รอดพ้นจากภัยพิบัติและความหายยนะทั้งปวงและส่งผลดีด้านการเป็นดาวอุจจาพิมุกทำให้โชคลาบใหญ่เกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งหลังวันที่24ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมดาวพุธดาวเห็นโชคลาบโคจรสถ,ถิตพบตนุกุมลักคณาช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมช่วงนี้ด้านโชคลาภดีอย่างมากๆครับ จะมีโชคลาภจากด้านต่างๆเข้ามาอยู่ไม่ขาดทั้งโชคลาภด้านธุรกิจการงานโชคลาภด้านธุรกิจการเงินและโชคลาภด้านคู่ครองความรักสภาวะด้านโชคลาภช่วงปลายปีนี้จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงกินเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหนกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิิทั้งอวงในสากลโลกจงโดนบรรดาลให้ชาวลัคนาราศีพิจิตทุก,ท,กทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง ปลอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ